ครับผมสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบผมอีกครั้งนึงครับผมพิทักษ์วงศ์ทาศรีนะครับหรือเซลล์ตังนะครับโตโยต้าขอนแก่นสาขาบ้านไผ่ครับวันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Yaris Cross นะครับเครื่อง 1.5 นะครับผม HEV Premium Luxury แต่อันนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับมันจะมีหลายรุ่นนะครับในเกรดรุ่นเริ่มต้นก็คือ 789,000 บาท ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นราคาอยู่ที่ 906,000 บาทนะครับออปชั่นจัดมาให้เต็มครับผมเดี๋ยวพามาดูเลยครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ ดูชุดโคมไฟหน้าก่อนนะครับไฟหน้าจะเป็นไฟ LED นะครับเป็น Full LED เลยเต็มเลยนะครับผม มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกตรงนี้ด้วยเป็นไฟ LED เหมือนกันเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดนะครับผม 1 2 นะครับด้านหลังอีก 2 เป็น 4 จุดนะครับกล้อง 360 องศารอบคันนะครับผมครับเครื่องยนต์คันนี้เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับผมเครื่อง 1.5 นะครับอัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตรนะครับ ล้อแม็กให้มาใหญ่มากนะครับตัวนี้ให้มาถึง 215/55 R18 ก็คือขอบ 18 นิ้วเลยนะครับเป็นแบบ two-tone เลยนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับมีเลยมีกล้องให้ด้านข้างด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับประตูคู่หน้าเป็นแบบเซ็นเซอร์นะครับเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับมี2ฝั่งนะครับผมครับ ด้านบนหลังคานะครับมีรูปแหลกหลังคามาให้กับตัวรถเลย เสาอากาศเป็นแบบ ครีบฉลามนะครับผมครับด้านหลังก็ออกแบบใหม่ครับเป็น Full LED เหมือนกันเต็มโคมไฟเลยนะครับผม คันนี้นะครับเวลาเปิดฝาท้ายนะครับก็ใช้แบบ Quick Activate ได้แต่กุญแจตอนนี้ไม่ได้อยู่กับผมนะครับแต่ว่าเปิดด้วยมือได้นะครับผมสัมผัสนิดเดียวครับเปิดได้เลยนะครับเดี๋ยว ตรงไหน นี่ครับผมดูด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับเราสามารถเก็บสัมภาระอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยครับผมตัวนี้ก็แบ่งช่องได้นะครับผมแบ่งช่องได้แบ่งใส่พวกน้ำแข็งพวกของร้อนของเย็นได้ตรงนี้นะครับผมช่องเก็บของตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ด้านบนก็เก็บได้มีที่บังสายตา บังตาได้ครับมุมอับได้นะครับผมเวลาปิดตรงนี้ได้เลยครับ เปิดได้ทั้งจากทางด้านหน้ารถด้านหลังรถแล้วก็ Quick Activate คือเตะเข้าไปทางใต้แต่ว่าก็ต้องมีกุญแจอยู่ในกระเป๋านะครับครับ คันนี้ระบบความปลอดภัยนะครับระบบเบรก ABS EBD BA VSC TRC HAC นะครับผมมี BSM Blind Spot Monitor มาให้ที่กระจกนะครับผมแล้วก็ TRC ครับผมตัวนี้ด้านบนนะครับจะมีเซ็นเซอร์กะระยะแจ้งเตือนก่อนการชนให้นะครับแล้วก็ มีเซ็นเซอร์ออกนอกเลนให้นะครับผมไฟสูงต่ำเองอัตโนมัตินะครับพวงมาลัยนี่ multifunction นะครับรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับหน้าจอเป็นแบบ TFT หรือจอสีนะครับผมครับระบบควบคุมนะครับมีการแจ้งเตือนลมยางตรงนี้ด้วยนะครับผมระบบ VR EV ก็คือโหมดไฟฟ้าเนี่ยพวกนี้เราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับเกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้ครับ สีเบาะภายในนะครับเป็นแบบ two-tone สีดำแล้วก็สี grey นะครับผม2สีนะครับเบาะคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าครับผมเฉพาะคนขับครับ ไฮไลท์ของคันนี้ก็คือนะครับหลังคาเป็นแบบ moonroof นะครับเนี่ยดูดาวได้แล้วก็ปิดได้ด้วยนะครับผมเนี่ยตัวนี้เลยเป็นแบบ moonroof เลยนะครับผมครับ หน้าจอเครื่องเล่นนะครับเครื่องเล่น ขนาด 10 นิ้วนะครับหน้าจอเครื่องเล่นขนาด 10 นิ้ว touch screen นะครับคันนี้มีมาพร้อมกับระบบ T-Connect แจ้งเตือนตำแหน่งที่อยู่ของตัวรถอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับบอกตำแหน่ง ระยะทางการขับขี่พร้อมหมดเลยนะครับถ้ายังไงวันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับผมพิทักษ์วงศ์ทาศรีหรือเซลล์ต่างนะครับขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากออกรถทักมาหาผมที่เบอร์ 0930763437 หรือ 0982344950 ยินดีบริการครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เวลาอยู่